สวัสดีครับพี่น้องครับผม อยู่กับช่องนายธนาวิพุทธ Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมใกล้เลิกงานแล้วอีกสามสิบ นาทีก็เลิกงานแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาดูต้นนะครับ นี่คือต้นริบบิ้นนะครับผม จะเป็นลักษณะสีชมพูอมเขียวนิดนึงนะครับ นี่ครับตรงกลางใบจะเป็นสีเขียวนะครับผมแต่ขอบใบจะเป็นสีชมพูนะครับ นี่ครับ กำลังสวยงามเลยนะครับ ไม้พันธุ์นี้นะครับเขาชอบแดดนะครับผม แดดรำไรนะครับแต่ว่าแดดมากก็ไม่ดีนะครับ นี่ก็จะพามาดูต้นไม้ในสวนนะครับนี่ก็จะเป็นกระบองเพชรนะครับ ชนิดหนามสั้นนะครับผมขนสั้นนะครับ เป็นสีเขียวขนสีเหลืองนะครับผม นี่ครับเป็นเขียวอ่อนนะครับ เขียวอ่อนนะครับผม แต่ถ้าเราเอามาปักชำนะครับนี่ก็จะเป็นแบบลักษณะหูกระต่ายนะครับแต่นี่จะเป็นหญ้านะครับจะไม่ออกนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น สีเขียวแต่ขนสี สีอะไรครับสีส้มนะครับนี่ครับจะสวยนะครับ อยู่นี่ก็จะมี หลายพันนะครับสี่ห้าพันนะครับผมที่ มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับที่ขนนะครับผม จะมีลักษณะที่แตกต่างกันที่ขนนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับผม ต้นที่ใหญ่ เป็นต้นแม่นั่นแหละครับคือเป็นแม่พันธุ์นะครับเราก็จะเด็ดเอา กิ่งที่สวยนะครับมาชำนะครับผมชำแบบนี้นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับผม นะครับเราไปดูกันครับวันนี้จะพาไปดู กระบองเพชรนะครับผม กระบองเพชรมีกี่พันธุ์มีรูปแบบไหนบ้างนะครับก็จะพา พี่น้องทุกท่านมาดูนะครับ นี่ครับคือ ต้นกระบองเพชรนะครับที่ผมได้ เปลี่ยนกระถางนะครับผม เปลี่ยนกระถางจากเบอร์เล็กนะครับมาเป็นกระถางเบอร์เก้านะครับนี่ครับ ลักษณะของเขานะครับ นี่ครับลักษณะของเขาครับ กำลังสวยงามนะครับผม ก็ลักษณะของหนามก็จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนกันนะครับสีของหนามนะครับ ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนละพันธุ์นะครับผมเนี่ย ลักษณะนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้านะครับ นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับผม ที่ขายดีนะครับ ในร้านเลยนะครับ เป็นลักษณะหนามยาวนะครับ คมนะครับ ผมแหลมคมนะครับ ใกล้ไม่ได้นะครับ ใกล้นี่เป็นโดนเลยนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ เป็นขนสีขาวนะครับ ปกคลุมกับต้นเลยนะครับผม ดูสิครับ แต่ผมไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นขนนุ่มๆนะครับ แต่ข้างใน ข้างในจะมีหนามแหลมนะครับผม จับดูนะครับ เราจับดูจะมีหนามแหลมนะครับ นี่ครับ เหมือน มันเหมือนอะไรครับ กระบ๋องเพชรแบบนี้นะครับ เหมือน ล่อให้แมลงมาติดเลยนะครับ เป็นขนขาวๆเหมือนหัวงอกเลยนะครับผม เหมือนคนหัวงอกนะครับ แล้วก็จะมี กระบ๋องเพชรแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะขนขาวนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ แต่ว่า ข้างในก็จะมีหนามที่ซ่อนอยู่นะ เออ นั่นครับ ตำมือแล้วครับ ข้างในก็จะมีหนามที่ซ่อนอยู่นะครับผม เป็นลักษณะที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ มีพันธุ์นี้นะครับผมออกดอกแล้วนะครับ โดนไม่ได้ครับ โดนมันเจ็บเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะดอกของเขานะครับผม จะเป็นสีชมพูนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ จะมีลักษณะสายพันธุ์หลายสายพันธุ์นะครับ ที่ ผสมกันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ก็อีกสัก อีกสักเดือนสองเดือนก็จะเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางเบอร์สิบสองนะครับผม เป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนกระถางนี่ก็จะราคาก็จะอัพขึ้นครับ นี่ก็สวยนะครับในต้นนี้ สีชมพูนะครับ ดอกเป็นสีชมพูเข้ม ออกเหมือน สีบานเย็นนะครับผม ก็จะเป็นปุยฝ้ายแบบนี้นะครับ ลักษณะน่าสนใจนะครับผม สวยงามครับ ไปครับไปดูอีกครับ ก็จะมีหลากหลาย สายพันธุ์ให้ดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับต้นนั้นยังต้นเล็กอยู่อันนี้ก็ต้นใหญ่ขึ้นมาที่เราเปลี่ยนกระถางครับ แต่ที่ไม่รอดเพราะอะไรครับเพราะโดนน้ำเยอะเกินไปนะครับ ก็จะแบบนี้ครับ นี่ครับ โดนน้ำเยอะเกินไปก็จะเน่านะครับ แต่ถ้าไม่ให้น้ำเลยก็จะตาย มาดูต้นใหญ่กันครับ นี่ครับคือต้นใหญ่ครับ ต้นนี้คือแม่พันธุ์นะครับ เราจะแบ่งเอาลูกของเขานะครับนี่ ลูกของเขานะครับใหญ่ๆนะครับ ไปปักชำใหม่นะครับ นี่ครับ นี่คือต้นใหญ่แล้วนะครับ สามารถนำไปขายแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ กระถางละห้าสิบเชคเลยนะครับ ถ้านำไปขายที่ร้านนะครับผม ราคาอัพขึ้นมาห้าสิบเชคเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาจะไปเปลี่ยนกระถางนะครับผม เขาไม่จะไม่ ลูกค้านะครับ ส่วนมากจะไม่ซื้อ กระถางแบบนี้ไปนะครับ เขาจะเปลี่ยนกระถางก็คือเรียก กระถางที่อยู่ร้านที่ร้านนะครับผม กระถางที่อยู่ที่ร้านนะครับ เขาจะเลือกแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นกระถางแฟชั่น กระถางที่สวยงาม มีลักษณะสวยงามนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดูนะครับว่า ในสวนผมนี่มีกระบองเพชรพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เอาไปขายเยอะนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะหมดหดหายไปนะครับ แต่ว่า อ๋อ คิดถึง คิด คิดเจอ คือ วันนี้นะครับ นายจ้างเอากระบองเพชร ตัวเล็กๆนะครับ เป็นกระถางเล็กนะครับ มา มาให้อีกสี่ สี่ถาดนะครับผม บอกให้เปลี่ยนกระถางนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ ว่ารอเวลาเลิก ทำงานมาทั้งวันแล้วครับ เหนื่อยครับ จะรอเวลาเลิกนะครับผม นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ กระบองเพชร นี่ครับ ขนสีเหลืองเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่า คมนะครับ หนามนี่ แข็งนะครับ ไม่อ่อนนะครับ ถ้าเราโดน เจอเข้าไปนี่ เจ็บไปหลายวันเลยนะครับ ดูสิครับ มาครับ ไปดูต้นเล็กกัน นี่ครับ คือต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กนะครับ ที่เถ้าแก่สั่งมาจาก อีกร้านหนึ่งนะครับ ผมที่เขาปักชำต้นกระบองเพชรโดยเฉพาะ เขาปักชำต้นกระบองเพชรโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับผม เปลี่ยนกระถางเบอร์เก้า ครับผมก่อนปิดคลิปนะครับ ก็มาดูต้นนี้ครับบอนสีนะครับผม ที่อิสราเอลนี่ก็มีราคาที่ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ถ้า เทียบราคาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปแลกรถหรู หรือแลกรถได้นะครับ ราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ที่หลักพันนะครับผม ร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับร้อยยี่สิบเช็คนะครับ ต้นบอนแดงนะครับ นี่ครับ ที่บ้านเราขายกันเยอะๆนะครับผม ที่นี่ก็มีนะครับ เป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผม นะครับก็จะมี ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มาให้เรียกดูนะครับ นี่ก็จะมีบอน บอนเขียวบอนแร่นะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกับช่องธนาวิพุทธ Channel นะครับ สวัสดีครับ